สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ผมแท็กเตอร์ครับจำกันได้บ่น้ออดีตตลกพิณแคนเด้อพี่น้องเอ้ย มาอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเฮาพี่ละ ก็ อยู่ดีมีแฮงก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่านั่นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อทางบ้านเฮาก็ได้ พากันอยู่ดีมีแฮงขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพดีๆรักษาตัวเองให้ดี สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ เฮาต้อง รอดพ้นจาก ไวรัส โควิด สิบเก้า ให้ได้พี่น้องเอ้ย สู้ๆไปนำกันพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ให้ อยู่เย็นเป็นสุขสู่คู่สู่คน ให้ มีความสุขตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดพี่น้องเสมอครับ ผมแท็กเตอร์ครับพี่น้องครับคิดฮอดเสมอครับ